อ่าพี่น้อง ได้ยังมาเบิ่งพี่น้อง
แดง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 
อื
ได้
ม เพิ่มน้ำหนักอีละบาท
ได้เค้ก
มันยังบ่ทันฮอดหกสิบ
ไม่หันหน้า
เป็นตาแสบขนาดพี่น้องเอ้ย
มันยังบ่ทันฮอดหกสิบเราต้องกินอีกให้มันฮอดหกสิบเนาะ
นี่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 เป็นตาแสบขนาด
อืม
ได้ของแสบ มาเพิ่มน้ำหนัก ให้เจโบ
กินกินกินอ่าเติ้นกินหมดแล้ว
อืม
เติร์ดกินอะไร กินเฮา
อืมกินเสร็จแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ปืด ช็อกโกแลตช็อกโกแลต บ่วงมาบ่วงมา
หยุดหยุดแม่จะอันนี้ ถูกอ่ะ อย่าพึ่งแม่จะตัดให้เขา
ตัดแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้แหละ
แม่จะแบ่งให้
เพิ่มน้ำหนักได้บ่ทันฮอดหกสิบโลเราอย่าหย่าได้ เราต้องกินน้ำหนักหลายแฮ่งก็แฮ่งก็งามได้เขาว่า
น้ำตาลล้วน
คันไผจ่อยแฮงมันบ่งามเดะให้มันอ้วนๆได้มันจั่งงาม
ๆคือแบบอะไรบ้างกระยากระจกมันจะมี
เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ้วนจั่งงามได้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ
ออกหน้าปีดหน้าปีดหลังเดียวเบิ่งย่างทางใดเขาก็เบิ่ง
มันจะเอาคืน
เดินกินเยอะสุกกันเลย
<laughs>